สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ BMW 318i ปี 2005 ปี 2005 เครื่อง 2,000 ซีซี ปี 2005 ธันวา ก็เกือบจะ 2006 แล้วล่ะ แต่รถจะผลิตแต่ปี 2002 นะฮะ ปี 2002 ไฟยกนะฮะ AIRBAG ABS นะครับ ตอนนี้มาดูห้องเครื่องกันเดิมๆมาก คันนี้นี่เดิมมาก ไม่เคยชน หน้าไม่เคยชน นะฮะ เลขตัวถัง ตัวนี้เลขตัวถังจะอยู่เบ้าโช้คนะครับ อันนี้รหัสตัวรถ อันนี้เบ้าโช้คชัดๆเลย คานหน้าเดิมมากน็อตนี่ไม่ขยับ น็อตไม่เคยพ่นสีนะฮะ เม็ดอาร์ค เก่าๆเดิมๆเม็ดอาร์คเก่าๆเดิมๆคันนี้ไม่มีชนนะฮะ ร้านเครื่องยนต์นิ่งมาก เครื่องยนต์ตาร์ทอยู่นะ เห็นสายพานไหม เห็นมูเล่ป่ะ เห็นมูเล่ป่ะเครื่องนิ่งกิ๊บ แอร์เย็นจับ เครื่องช่วงล่างดีตัวนี้เป็น 318i SE เราไปบอกว่า 318 ไม่มัว มัวโฟกัสเหรอ 318 IASE ตกโฟกัสโทษที 318 IASE SE ดูตรงไหนดูง่ายๆคือ พวงมาลัยจะ3ก้านลายไม้ นะฮะ3ก้าน SE บางคนเอาไปลง SE เหมือนกันแต่พวงมาลัย4ก้านไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ SE ต้องเป็นพวงมาลัย4ก้านนะฮะเบาะ memory 3จุดนะฮะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะฮะเบาะหนังนะฮะ นะครับเบาะหนัง AIRBAG ABS พวงมาลัย multifunction คันนี้แต่งเป็นเกียร์ F16 แล้วหรือว่าที่ใครเรียกว่าเป็นเกียร์ไบโพนะฮะ เกียร์ไบโพแล้ว กล้องหลังแล้วนะฮะ กล้องหลังแล้วกล้องหลังพอดีเราเปิดฝาท้ายอยู่ ก็เลยแหงนฟ้านะฮะ ลำเกียร์เป็น F16 แล้วเป็นไบโพแล้วเป็นไบโพล่าแล้วนะฮะ ก็สะอาดสะอาดไม่สะอาดสะอาดไฟพวงมาลัย SE 169,000 บาทกับ AIRBAG 10 ใบ AIRBag 10 ใบ AIRBag อย่างเดียวก็เกินมั้ง AIRBag อย่างเดียวก็แพงนะ AIRBag 10 ใบตรงไหนแผงประตู4บาน เสา4เสา นะฮะ เสา4เสาประตู4บานคอนโซลหน้า2ก็เป็น8ก็เป็น10แล้วนะฮะเบาะหนังนะฮะ เบาะมาหนังพวงมาลัยลายไม้เบาะหนังลายไม้พวงมาลัย multifunction สีน้ำเงินแท้นะฮะ สีน้ำเงินแท้เดิม 169,000 บาท ราคานี้นะฮะถ้าให้เกียรติกันก็อย่าต่อรองกันนะฮะ นะครับเพราะว่าเป็นเบาะหนังตัว SE นะฮะ AIRBAG 10 ใบ พวงมาลัย3ก้าน SE แท้นะฮะ SE แท้นะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านี่เอาตามจริงก็เป็นแสนแล้วฮะพวงมาลัย10 ใบกับเบาะไฟฟ้านี่ก็เกินแสนแล้วฮะ นี่รถมีทะเบียนนะฮะเอกสารพร้อมโอนขายสดอย่างเดียวนะฮะขี้เกียจ จัดไปไหนก็จัดได้แต่ขี้เกียจคุย นะฮะ ขี้เกียจคุย หาลูกค้า ง่ายๆ ขายสดดีกว่า ไฟยกนะฮะ3163ทะเบียนให้ด้วย ผมไม่ได้ทะเบียนหมวดเก่านะ ทะเบียนหมวดเก่าไฟยกนะฮะ169,000 บาทราคา Vios เลย ราคา Vios BM นะ BM นะฮะ ราคา เอาติดเลย เอาดีๆนี่โอ้ยบางคนก็จะมาบอกว่าโอ้ย ราคาอย่างเงี้ยก็ซื้อได้แต่ไม่รู้ว่าจะซ่อมเท่าไหร่ผมบอกตรงนะฮะรถส่วนใหญ่อ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเอามาเพื่อซ่อมนะฮะ คนส่วนใหญ่ถ้าใช้รถยุโรปเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามันก็ทนเพราะว่าป้ายแดงมัน3 ล้านกว่า วัสดุเขาดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าตรงไหนไม่เสียอะไรไม่เสียนะมันไม่โดนฟันนะไอ้ส่วนใหญ่นี่คือพวกโดนฟัน เข้าใจคำว่าโดนฟันไหมฮะ คุณไปเจออู่ไม่ดีไว้ใจไม่ได้คือ อู่เพื่อนผมมาดีสุด คือแบบเท่าไหร่ก็เท่านั้นซ่อมเท่าแอคคอร์ดอ่ะ คุณซ่อมอะไรช่วงลงช่วงล่างเครื่องเขาก็คิดราคาแอคคอร์ดแต่เครื่องคุณจะพังแค่นั้นเองถ้าเครื่องพังเขา ก็คิดหลายตังค์อยู่นะฮะถ้าเปลี่ยนช็อตบล็อกก็50,000 60,000แล้วโอ้ฮอนทำใหม่เลยมันก็ต้องเป็นแสนนะฮะก็เป็นปกติคุณก็อย่าให้ขับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ขาดยังไงมันก็ไม่พังระวังมิจฉาชีพด้วย